มาจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูข้าวคลุกกะปินะจ้า นี่ก็จะเป็นส่วนผสมต่างๆเลยจ้าที่เราจะใช้ในการทำข้าวคลุกกะปินะคะทุกคน บอกเลยว่าอร่อยที่อร่อยมากอร่อยที่สุดทำให้สามีกินสามีชมแล้วชมอีกอยากกินอีกแต่เมียไม่ทำให้แล้วนะคะทุกคนขั้นตอนแรกก็คือทำการตีไข่แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะนะคะ เราจะทำไข่ม้วนไงทุกคนให้มันเหมือนจริงไปเลยข้าวคลุกกะปิที่ร้านมันเป็นยังไงเราก็จะทำให้เป็นแบบนั้นแหละทุกคนจะบอกว่ากระทะของเราไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรเลยก็แค่ใส่ลงไปนะคะ ก็รอพริกอย่างเดียวเลยค่ะ พอพริกเสร็จแล้วมันก็เผ็ดไม่ใช่อันนั้นพริกนะคะทุกคน <laughs> หัวเราะกันเหนื่อยแล้วทุกคนก็ตามมาเลยติดๆเราได้ไข่ประมาณ3ใบ3ชิ้น3อันก็ไม่รู้แหละ แล้วก็ตามมาปรุงไก่เลยจ้า ไก่ของเรานะคะ ก็ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วดำเลยจ้า แล้วก็หมักตั้งไว้ก่อนนะคะ พอเสร็จทีนี้นะคะ เราก็มาทำการหั่นไข่ค่ะทุกคนไข่ที่เราทำเมื่อกี้เลยค่ะเอามาม้วนๆแล้วก็หั่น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 ได้หั่นหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ไปเลยในถ้วยสีขาวนะคะ แล้วก็เราจะมาผัดข้าวนะคะ ในกระทะ 32 ซมก็คือทรงลึกค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกก็คือใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมลงไปแล้วก็ใส่กะปิเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกะปิแท้จากสตูลค่ะทุกคน จะมีลูกทีมนะคะหาเอามาให้เรานะคะ เราก็ผัดผัดผัดข้าวนะคะ ในกะปิ ไม่ใช่ ผัดข้าวในกระทะนะคะ ทุกคนพูดผิดพูดใหม่ได้ให้อภัยกันเด้อแล้วก็ปรุงด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ ที่เห็นข้าวเป็นสีดำๆจากที่ร้านอ่ะเขาก็ใส่ซีอิ๊วดำนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสกับซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึง ใส่ซอสหอยไปนิดนึงใส่ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนน้ำตาลไปเลยจุกๆนะคะ พอดีว่าบริษัทเรานะคะ พนักงานชอบกินหวาน พวกเราถือคติที่ว่าหวานเป็นยาขมเป็นพิษค่ะ ผิดเพี้ยนไปหมดแล้วพนักงานบริษัทนี้พอเสร็จทีนี้ผัดข้าวเสร็จเรียบร้อยก็มาทำไก่หวานกันเลยค่ะ ที่เราทำการหมักเมื่อกี้นะคะ ก็เอามาตั้งกระทะแล้วก็ผัดผัดนะให้ไก่เนี่ยสุกแล้วก็น้ำไก่แห้งทุกคนก็ผัดผัดไปเลยพอคิดว่าไก่สุกเรียบร้อยแล้วก็ทำการปรุงได้เลย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึง ใส่ซอสหอยลงไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ แล้วก็ผัดต่อไปเลยค่ะ ผัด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 ต่อไปเลย ให้ไก่สุกได้ที่น้ำก็จะไม่เยอะอย่างนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่ากระทะของเราเนี่ยมันเกลี่ยง่ายมากนะคะ เสร็จทีนี้เราก็จะมาจัดแต่งจานกัน นี่เราก็ใส่ข้าวลงไปในถ้วยนะคะ มาคว่ำนะคะ แล้วก็จัดแต่งจานกันเลย จะบอกว่าจัดสวยยิ่งกว่าบางร้านอีกอะทุกคน โอ้โห อวดตัวเองไม่ไหว บอกเลยว่าพนักงานที่นี่อวดตัวเองไม่ไหวค่ะทุกคน พอเสร็จทีนี้นะคะ ก็ตกแต่งนะคะ ตกแต่งอัลลอ ภาษาอะไรอะเธอแรงนี้แล้วก็แต่งไปแต่งมานะคะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนหน้าแบบนู้นบ้างแบบนี้บ้าง นี่เสียงดิฉันก็แหบแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้พากไปหลายคลิปมากนะคะ ช่วยกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ตุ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 